สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกามิคกี้เมาส์นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาของดิสนีย์ครับ เป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ เป็นนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งขายดีมากๆนะครับในประเทศของเรานะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ นาฬิกาหลายแบรนด์เนี่ยก็ซื้อลิขสิทธิ์ลายการ์ตูนตรงนี้ไปทำนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ทีนี้เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นของแท้หรือว่าของก๊อปปี้นะครับ ซึ่งเกรดก็ไม่สูงมากนะครับสำหรับนาฬิกามิคกี้เมาส์เรือนนี้นะครับ วัสดุก็ถือว่ากลางๆครับ ดูด้านหลังนะครับปั๊มคมชัดนะครับ จะใช่ของแท้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยช่วงท้ายคลิปนะครับ เรือนนี้เนี่ยเม็ดมะยมตีตราด้วยนะครับ ผมก็จะลองนะครับถอดสลักเม็ดมะยมแล้วลองตั้งเวลาดูนะครับ ตั้งเข็มดู ก็ตั้งง่ายนะครับ ลื่นมือดีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เปิดฝาหลังปุ๊บนะก็จะเจอเครื่องสีดำนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ย เขาก็จะปั๊มตัวเลขนะครับ รหัสของนาฬิการุ่นนี้นะครับ นั่นก็แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นของแท้นะครับ